คือเรื่องนี้เนี่ย ชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้ในวันพุธเนี่ยเราก็ขยี้เรื่องนี้มามาสองสองอาทิตย์ต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์อารักษ์เนี่ยก็ไปถอดรหัสเรื่องของโครงสร้างราคา แล้วก็จี้ไปในในประเด็นเรื่องของ ผลกำไรจากการกลั่นเนี่ย
อ่า
ที่ไม่เคยมีการออกมาพูดกันเลยว่ามันค้ากำไรเกินควร แล้วผู้กลั่นรายใหญ่ของประเทศเนี่ยก็คือบริษัทค้าน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเนี่ยนะครับ คือกำไรเนี่ยเป็นล่ำเป็นสัน รัฐบาลเนี่ยก็ควรจะต้องไปดูแลว่าเปอร์เซ็นต์ของกำไรจากค่าการกลั่นที่มันเหมาะควรมันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาดูเรื่องของภาษีสรรพสามิตว่ามันจำเป็นจะต้องปรับลดลงมาเพื่อที่จะบรรเทา ภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเราๆยังไงนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ฐานะเงินกองทุนน้ำมันที่บอกว่าติดลงติดลบเนี่ยอย่างเมื่อวันพุธเนี่ยอาจารย์อารักษ์พูดชัดเจนว่า เอ่อเป็นการให้ข้อมูลบิดเบือน เพราะว่าตัวการที่สูบเงินออกจากกองทุนมากที่สุดไม่ใช่ดีเซล
อืม
แต่เป็น
อืม
แก๊ส แอล พี จี ผมก็ลองมาดูว่าเงินชดเชยที่กองทุนอุ้มราคา
ครับ
แอล พี จี เนี่ยมันอยู่ที่ลิตรละสิบหกบาทนะ สิบหกบาท ในขณะที่อุ้มราคาดีเซลเนี่ยอยู่ที่ลิตรละสองบาทกว่าไม่เกินสามบาท
อ่า
เพราะฉะนั้นเงินที่มันไหลออกแบบเหมือนกับเขื่อนแตกทำให้กองทุนน้ำมันเนี่ยมันมันมีฐานะติดลบเนี่ยก็เพราะว่าสูบไปอุ้มราคา แอล พี จี ไม่ได้ไปอุ้มราคาดีเซลอะไรมากมายเลย
ครับ
นะครับ ตรงเนี้ยรัฐบาลก็ควรจะพูด ความจริงออกมาให้มันชัดๆนะครับ และอย่าอย่าเอาดีเซลผมผมผมมองว่าดีเซลตอนนี้เป็นแพะแพะรับบาปว่าอ้าวต้องไปกู้เงินมาเติมเงินกองทุนอีกประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ล้านบาทเนี่ยเพื่อมาอุ้มดีเซลไม่ใช่ เอาจริงๆก็คือไปอุ้มแอลพีจี
เหมือนอุ้ม แอลพีจี
ก็คือ แก๊สหุงต้มที่ใช้กันอยู่ในครัวเรือน เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าด้วยด้วยเหตุผลคนใดนะครับว่าใครมีผลประโยชน์อยู่กับ
อ่า
แอล พี จี บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ ผลิตกระแสไฟฟ้ารายใหญ่เนี่ยเข้าไปเป็นยาดำอยู่ในค่ายของปตท.นะครับแล้วก็ได้รับใบอนุญาตให้นำเข้า
ครับ
แอล พี จี ด้วยเออซึ่งปกติก็จะไม่มีแบบเนี้ยมันมีมันมีความเคลือบแคลงอยู่แล้วก็ไม่มีการพูดความจริงออกมานะครับ
ฮะ
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดมีการสไตร์อย่างที่คุณสุปันบอกก็คือว่า ถ้าระบบ ขนส่งล่มเนี่ยนะครับสินค้าส่งออกที่จะลำเลียงของจากโรงงานไปสู่ท่าเรือไปลงเรือแล้วก็ส่งออกไปในต่างประเทศเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นอัมพาตนะ
ครับ
เออแล้วก็ ค่าครองชีพของพวกเราเนี่ยก็ต้องแพงขึ้น เพราะว่า เอ่อ สินค้าอาจจะขาดแคลน ไม่มีสินค้าจากโรงงานไปสู่บรรดาร้านค้าต่างๆ มันก็จะเกิดการขาดแคลน มีการกักตรงกักตุนอะไรกันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ก็ ก็ได้คิดกันไว้บ้างหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าท่าทีของรัฐบาลเนี่ยจะอ่อนลงนะคุณสุปัน เพราะว่าได้ยินมา
คือผมมองดูว่า ประเด็นเนี่ยมันมาอยู่ที่
ครับ
วุฒิภาวะทางอารมณ์ของของนายกมากกว่า
ครับ อะฮะ
คือไม่ใช่ว่าพออะไรมันเป็นปัญหาขึ้นมาคุณบริหารบ้านเมืองอ่ะ พออะไรเป็นปัญหาขึ้นมาเฮ้ย
อืม อืม
เปรี้ยงออกมาเนี่ยมันมัน คนที่นิยมชมชอบรัฐบาลลุงตู่หรือตัวลุงตู่ปานจะยกก้นดมเนี่ยก็อาจจะด่าผมเฮ้ยทำไมเป็นผู้นำแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ่า
อะฮะ อืม
หงุดหงิดไม่มีสิทธิ์ที่จะสวนอะไรหรอ ก็ถามว่ามันสมเหตุสมผลไหมล่ะ
อือฮึ อืม
ใช่ไหมฮะคือบางบางเรื่องบางราวเนี่ยมันพิจารณาก่อนใช้สติก่อนแล้วเรื่องนี้ผมบอกให้เลยนะไม่ใช่ว่าไปแหมปีนธรรมาสสอนนายกหรอก
ครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนายกเนี่ยในมิติทางการเมืองนายกไม่ต้องเจ็บตัวเลย
อืม อืม
เรื่องนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
อือฮึ ครับ
ผมจะเรียกสองกระทรวงมา
อืม
ผมจะเรียกกระทรวงพลังงาน
อือฮึ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกับกระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลเรื่องการขนส่ง
อืม
แล้วจะแถมให้อีกอันนึงกระทรวงพาณิชย์
ครับ อือฮึ
บอกคุณไปสามกระทรวงนี้คุณไปนั่งล้อมวงที่ว่าจะหาทางแก้ปัญหานี้ยังไงราคาน้ำมันจะปรับลดได้ยังไง ไปไปเสนอมาที่ขอสามวันนะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าถ้าจะให้รอบคอบอีกหน่อย คุณศักดิ์ชัย
เออ
และท่านผู้ชม
ครับ
ไปดูเรื่องของ นี่ด้วยเรื่องของงบประมาณ
ครับ
ผอ.สำนักงบไปดูนี่
อือฮึ
ที่ผมบอกว่าที่มันต้องรอบคอบในขนาดนี้ สองกระทรวงหลักแล้วเอาเอากระทรวงที่สามกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องของ อ่าเรื่องของการจัดเก็บภาษีไปด้วย
อือฮึ
ว่าเฮ้ยถ้ามันปรับโครงสร้างราคาภาษีแบบที่หลายคนเรียกร้องเนี่ยภาษีน้ำมันเนี่ย
อืม
มันจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างภาษีไปเท่าไหร่โครงแล้วก็ให้สำนักงบประมาณดูว่ามันจะ มันจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างรายได้ของประเทศไปเท่าไหร่ แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อไปในอีกปีหนึ่ง
อา ครับ อืม
คือต้องดูให้ละเอียดแบบนั้นน่ะมันจะแก้ถูกจุดไม่ได้มาหนึ่งเอ้ยมันโอ้ยโอ้ยแล้ว
ใช่ ครับ
เฉพาะหน้าแล้วมันอะไรอ่ะเหมือนที่เราบอกไม่เคยวางแผนกันเลยอ่ะ
เออ อะฮะ ไอ้เหตุการณ์อันนี้นะ
แล้วก็
มัน จะว่าไปแล้วมัน
ครับ
มันกระจอกมาก ผม ผมอาจจะ ผมจะปรามาสว่ามัน มันคือประเด็นปัญหาที่กระจอกมาก ถ้าใช้สติปัญญาแก้ไขนะ คือย้อนกลับไปสมัยท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟเนี่ยนะ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ย ฝรั่งเนี่ยขี่คอรัฐบาลไทย คือบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ยอมทำนู่นทำนี่เนี่ยนะก็จะไม่ไม่เอาน้ำมันเข้ามาทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนเราต้องแบ่งสรรปันส่วนกำหนดโควต้าการใช้น้ำมัน คนต้องไปเข้าคิวที่สถานีบริการน้ำมันเข้าปงเข้าปั๊มและตอนนั้นเนี่ยฝรั่งมันยึดสถานีบริการคือเหมือนกับครองตลาด อันนี้ก็คือจุดเกิดของปตทนะครับ
ครับ อืม
ป๋าเปรมเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการแจ้งเกิดปตทมาเป็นเอ่อคานงัดกับฝรั่งนะ
อืม
แล้วก็เป็นถ้าฝรั่งเล่นแง่ไม่นำเข้าน้ำมันดิบมากันปตทก็สามารถนำเข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหา การขาดแคลนของราคาน้ำมันได้ อันนี้มันต้องใช้ปัญญาแก้แล้วคนหนึ่งที่ที่มีบทบาทอย่างสำคัญในสมัยนั้นก็คือดรโกร่งวีรพงษ์รามางกูล วันนี้เราขาดนักเศรษฐศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐมิตินะครับเออเศรษฐศาสตร์เศรษฐมิติก็ก็คือว่า
อ่า
เป็นเวลาที่เราหยอดเงินลงไปในกระปุก จะหนึ่งบาทร้อยบาทเนี่ยมันจะตอบได้เลยว่าเงินมันจะเคลื่อนตัวไปไหน แล้วก่อให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
ทุกๆครั้งที่เงินมันเคลื่อนไปในจุดต่างๆ ในองคาพยพมันเหมือนกับว่าเงินเนี่ยเหมือนกับเลือดที่มันเคลื่อนไปในในในร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายสูบฉีดมีอะไรต่อมีอะไรยังไงส่งผ่านออกซิเจนเข้าไปเนี่ยวันนี้เราขาดนักเศรษฐศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐมิตินะครับผมยังนึกไม่ออกเลยว่านอกจากอาจารย์วีรพงศ์ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเออมีใครที่เชี่ยวเชี่ยวเรื่องเศรษฐมิติ
อ่า ครับ
แล้วก็มามาแก้ปัญหาเนี่ยเหมือนมาออกแบบดูว่าเฮ้ยปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดมันหยุด มีการสไตร์หยุดกันจริงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผลกระทบมันจะไปไหน ความรุนแรงที่สุดจะยังไง แล้วเตรียมมาตรการที่จะรับมือสถานการณ์นี้ยังไง จะแก้กันยังไง อะไรต่อมีอะไร
ครับ
ไม่มีเลย มีแต่
อ่า
ใช้วาทกรรมศาสตร์กันไปศาสตร์กันมา
คือผมมองว่า
เออ
วันวันนี้รัฐบาลต้องคิดแล้วล่ะ
ครับ
นะครับว่าว่าจะแก้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าใหญ่ที่ผูกขาดตลาดน้ำมันในบ้านเราก็มีอยู่เจ้าเดียวนั่นแหละ
ปตท
แล้วก็รัฐบาลถือหุ้นด้วย
ครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์จะทำไงจะลดราคาลงมาไหมลดกำไรลงมาไหมณวันนี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเองต้องเลิกเกรงใจผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อืม ครับ อือฮึก็กระทรวงการคลังนะ
ใน ผู้ค้า ภายในประเทศ
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ปตทก็กระทรวงการคลังนะคุณ
คือกระทรวงการคลังยังไม่
คุณศักดิ์
กระทรวงการคลังถือหุ้นรายใหญ่แต่เสียงไม่ค่อยดังอ่ะ เพราะว่าถูกแรงอัดจากพวกถือถือถือหุ้น
<laughs>
นะครับ
ขี่คออยู่
ประเภทคณะบุคคลน่ะ
อ่าฮะครับ
มีอำนาจเหนือผู้
เออ
มีอำนาจเหนือผู้ถือหุ้นกระทรวงการคลังอ่ะ
อ่าฮะเออ
เราก็ไปเกรงใจอยู่แบบเนี้ยนะครับคนพวกนี้เขาก็หนึ่งเขาเขาก็ถือว่าเขาสร้างโครงสร้างกลไกตลาด
ครับ
แล้วก็มีผู้ค้ารายย่อยอ่าผู้ผู้ถือหุ้นรายย่อยคอยเป็นมวลชนไง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าสมมติจะไปปรับลดปรับอะไรเดี๋ยวพวกนี้จะจะได้รับผลกระทบเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็ก็จะมาแล้วเอ้ยปรับโครงสร้างมีมีเคลื่อนไหวมีเดินขบวนแล้ว
อ่า ครับอ่าฮะเออ
แต่ผมก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยคุณจะต้องออกมาชนกับรถบรรทุกเขานะหมายถึงพวก
ครับใช่
เขาจะปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเพราะว่า
อืม
อันนี้เนี่ยเพราะอะไรไหมฮะ เราต้องเห็นกับประโยชน์ร่วมและก็ความ
อืม
ทุกข์ร่วมกัน ผมจะชี้เห็นอีกอันหนึ่งหลังจากที่บอกว่าการเอารถทหารมาขนสินค้าไม่ใช่การแก้ปัญหา
ครับ
เพราะว่า
อืม
รถทหารไม่ได้เติมน้ำรถทหารก็เติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมันราคาเดียวกับรถบรรทุกด้วย
อืม ครับ
แล้วเงินที่มาเติมน้ำมันของรถทหารก็คือภาษีของประชาชน
อืม
รถบรรทุกแม้จะเป็นเงินของ เจ้าของรถ
เอกชน อืม
เอกชนแต่เขาก็ผลักภาระมาให้ประชาชน
ครับ
คนที่จะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้นเดือดร้อนเงินในกระเป๋าก็คือประชาชน
อืม อืม ครับ